ในวันที่อิหร่านกำลังเผชิญกับการโจมตีครั้งใหญ่จากอิสราเอล คำถามที่คนทั้งโลกตั้งกันก็คือว่าทำไมไม่มีใครช่วยอิหร่านเลย โดยเฉพาะกองกำลังที่อยู่ในประเทศอ่าว มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเตหะรานถูกทิ้งให้อยู่เดียวดายกลางสมรภูมิ มาดูกันนะคะว่ากลุ่มพันธมิตรเหล่านี้มีใครบ้าง กลุ่มที่หนึ่ง ฮามาส The Jerusalem Post รายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาว่า ไอ ดี เอฟ ประเมินว่าฮามาสยังมีจรวดเหลือเพียงไม่กี่ร้อยลูกจาก สองหมื่น ลูก ลดลงเหลือเพียง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และจากการสำรวจจาก Palestinian Center for Policy and Survey Research เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ระบุว่าคะแนนนิยมของฮามาสในกาซาลดลงเหลือ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในกาซาที่ย่อยยับและถูกควบคุมโดยกองทัพอิสราเอล ฮามาสไม่มีพลังเหลือพอที่จะช่วยอิหร่านค่ะ แม้แต่จะเอาตัวรอดก็ยังลำบาก กลุ่มที่สอง ฮิสบุลเลาะห์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ อิสราเอลเปิดปฏิบัติการเข้าตัดกำลังอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลจาก Military Intelligence Directorate ของอิสราเอลระบุว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอำนาจการยิงนั้นถูกทำลาย รวมถึงอุโมงค์และก็คลังแสง ผู้นำระดับสูงหลายคนถูกสังหารด้วยโดรน เหตุผลที่ฮิสบุลเลาะห์นิ่ง เพราะว่านอกจากกำลังรบที่ลดลงแล้ว พวกเขายังมีอิทธิพลทางสังคม จะต้องรักษาเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายซุปเปอร์มาร์เก็ต ระบบแจกจ่ายอาหาร แล้วก็ฐานเสียงในเบรุต การเปิดศึกตอนนี้อาจจะทำให้ทุกอย่างที่สะสมมาถูกทำลายไปค่ะ กลุ่มที่สาม กลุ่มฮูตี ในความขัดแย้งล่าสุด พวกเขาคือกลุ่มเดียวที่ยังยิงขีปนาวุธใส่อิสราเอล แต่ข้อมูลจาก แอล ดับเบิลยู เจ Missile Review ได้ระบุว่าจรวดส่วนใหญ่ถูกสกัดก่อนถึงเป้าหมาย แล้วก็จรวดลูกหนึ่งตกในฮิบรอน เป็นนครในรัฐปาเลสไตน์ที่อยู่ทางใต้ของเวสต์แบงก์ ห่างจากเยรูซาเล็มทางใต้ สามสิบ กิโลเมตร ทำให้มีผู้บาดเจ็บ ห้า คน โดยในนั้นนะคะก็จะมี สาม คนค่ะที่เป็นเด็กปาเลสไตน์ที่บาดเจ็บนะคะ นักวิเคราะห์เปรียบเทียบว่าฮูตีเนี่ยเหมือนนักแสดงที่แกล้งแสดงบทภักดีเพื่อรักษาหน้า แต่ไม่ได้มีบทบาทที่เปลี่ยนแนวรบได้จริงค่ะ กลุ่มที่สี่ กลุ่มติดอาวุธชีอะห์ รายงานจาก Asia News ระบุว่ากลุ่มติดอาวุธชีอะห์ในอิรักได้หยุดปฏิบัติการเชิงรุกต่ออิสราเอลแล้วก็สหรัฐตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ เหตุผลหลักก็คือข้อตกลงกับรัฐบาลอิรักเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกลากเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบ และเพื่อรักษาอิทธิพลในแบกแดดค่ะ ทั้งหมดนี้ชี้ชัดค่ะว่าแกนต่อต้านที่อิหร่านสร้างมาตลอดหลายสิบปีกำลังค่อยๆหายไป ทีละวงทีละวง บางกลุ่มไม่พร้อม บางกลุ่มไม่กล้า บางกลุ่มไม่อยาก